ไฟลุกแล้วแม่กระแตอาร์สยามกับท่าสุดฟาดพลังกีต้านโควิด นาทีนี้ต้องยอมความแซ่บความปังของนักร้องลูกทุ่งสาวกระแตอาร์สยามที่ปล่อยภาพชุดว่ายน้ำมาทีไร ไฟก็ลุกพรึบทีนั้น ด้วยรูปร่างสุดเฟิร์มเซ็กซี่จนหนุ่มๆต้องร้องขอชีวิตรวมทั้งภาพเซตล่าสุดกับท่าโพสทีเด็ดที่เจ้าตัว ตั้งชื่อเอาใจเหล่าลูกสาวกระเทยทั้งประเทศว่าท่าพลังกีต้านโควิด แซ่บจนต้องร้องอื้อหือแค่ไหนไปชมเต็มๆเลยจ้า